สวัสดีครับชาวไบทุกคนวันนี้คลิปจะมี 2 เรื่องหลักๆนะครับ ก็คือเรื่องที่1เนี่ยวันนี้ผมจะมาบอกเรื่อง เคล็ดลับนะครับของการที่จะ ได้สัมภาษณ์งาน ในตำแหน่งเงินเดือนหลักแสนนะครับ แล้วก็ 2 วันนี้ผมจะพามาดูอัปเดตนะครับ Starbucks เมนูที่แพงที่สุดใน Starbucks ปี 2025 นะครับ เรื่องแรกเนี่ย วันนี้พอดีว่าวันนี้ผม มีนัดสัมภาษณ์นะครับ ในตำแหน่งที่เงินเดือนหลักแสนเนาะโดยที่ทางเจ้าของบริษัทเนี่ย เขาเดินทาง มาหาผมด้วยตัวเองเลยนะครับ เขาเดินทางมาจากชลบุรีเลยนะครับคือตอนแรกเนี่ยเขาก็อยากจะให้ผมเข้าไปสัมภาษณ์กับเขาที่ ชลบุรีนะครับบริษัท ทางท่านเนี่ยผู้บริหารเนี่ยเขามี ธุรกิจที่ทำอยู่หลากหลายที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เดิมทีท่านก็อยากจะให้ผมเนี่ยเข้าไป พบ ไปสัมภาษณ์ที่บริษัทนะครับแต่ว่าผมก็ บอกว่าอาจจะยังไม่ค่อยสะดวกท่านก็ กรุณามากๆเลยที่จะเดินทางนะครับมาหา ผมถึงที่เลยผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับก็ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเคล็ดลับกันนะครับว่า ทำยังไงถึงจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ก่อนนะครับมีโอกาสที่จะได้รับการสัมภาษณ์ในเงินเดือนหลักแสน นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับที่อาจจะกำลังหางานหรือว่า อาจจะ อยากจะมองหางานใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาบอกเคล็ดลับกันนะครับ ว่ามี อะไรยังไงบ้างเนาะว่ากว่าที่ผมจะเดินทางมาถึง จุดนี้นะครับ จุดที่ท่านผู้บริหารเนี่ยสนใจแล้วก็เดินทางมาหาผมเป็น100 กิโลนะเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ผมนะครับ ก็ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวคุยเข้าไปกันข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเรื่องแรกก่อนเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู เมนู Starbucks ที่แพงที่สุด นะครับอัปเดตปี 2025 ก่อนเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ Starbucks นะครับหน้า Starbucks ข้างหลังนี้เนาะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ย ก็จะมี Starbucks อยู่ 3 จุด นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์เนาะของ Starbucks ที่นี่นะครับอยู่ฝั่งสเปลนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบเหมือนกับมีความ special เขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขึ้นตัวอักษรให้แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงเย็นวันอังคารนะครับ ก็มี คนมาพอสมควรแล้วแหละ นะครับ Starbucks ตรงนี้ก็จะตั้งอยู่ ข้างช็อปเซ โฟล่า นะครับ โอเค ก็ตอนนี้อยู่ที่หน้า Starbucks แล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเรื่องแรกก่อนเนาะ เรื่องของ เมนู ที่แพงที่สุดในร้าน Starbucks นะครับ โอเค ไปกันครับ ตอนนี้คนเยอะมากเลย ขนาดตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงนะครับ ผมหาที่นั่งไม่ยากมากเลย วันนี้จะมี เจ้าของบริษัทแล้วก็มี ผู้ติดตามมาด้วยเนาะเป็นอาจจะเป็นฝ่ายทีมงานของท่านนะครับ เป็นผู้ติดตามมาด้วย ก็หาโต๊ะที่จะเป็นโต๊ะ ที่มีที่นั่งรองรับ 3-4 คนเนี่ย แทบจะไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ได้แล้วแหละ โอเค ก็เดี๋ยวมา ดูเมนูกัน นี่เป็นบรรยากาศของร้านนะครับ
น้ำเปล่าตาบัคหนึ่งขวดนะคะ
อ๋อโอเค ก็คือจะเป็น ร้านที่ชื่อว่า Starbucks Reserve นะครับ ก็จะเป็นร้านแบบ special พิเศษกว่าร้านอื่นๆนะครับ
รอมาเสร็จเติมเงินสักครู่เดียวนะคะ จะเพิ่มเป็นน้ำเปล่า
ปกติก็ไม่ได้มากิน Starbucks บ่อยๆนะครับ ก็มาทีนึงผมก็จะ สั่งแค่แบบว่าเมนูง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย โอเลี้ยงอะไรเงี้ยเอาไม่ใช่ จับเลี้ยง สั่งเป็นแบบว่าเมนูชาเขียวอะไรครับง่ายๆเนาะ ลาเต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้สั่งเมนูที่แบบว่าเขา มีชื่ออยู่บนเมนูนะโอเคตอนนี้ถึงคิวผมแล้วครับ อยากได้ เมนูที่แพงที่สุดนะครับ
ได้เลยค่ะ
ของ Starbucks เป็นเมนูอะไรอธิบายให้นิดนึงได้ไหมครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ถ้าเมนูที่ราคาสูงสุดจะเป็นเมนูปั่นนะคะ
ครับเป็นเมนูปั่นเนาะ
ใช่จะเป็นเมนูใส่ไอศกรีมค่ะอย่างอันนี้ก็จะเป็นกาแฟดำสกัดเย็นปั่นกับไอติมสองลูกแล้วก็ปั่นกับมอลต์นะคะ
เป็นกาแฟใช่ไหมครับอืม
ใช่เป็นกาแฟแต่ว่าจะมีแค่ไซส์เล็กไซส์เดียวค่ะ
อืม
ใช่แต่จะปั่นด้วยไอติมสองลูกเลย
ครับแล้วก็ถ้าไม่ใช่ถ้านอกเหนือจากกาแฟล่ะ
นอกเหนือจากกาแฟ อืมอาจจะเป็นชาเขียวปั่นสูตรพิเศษก็ได้ค่ะจะเป็นชาเขียวปั่นตัวนี้แล้วก็ add topping จะมี add เกล็ดช็อกโกแลต add เจลลี่กาแฟแล้วก็ add ตัวซอสช็อกโกแลตกับซอสคาราเมลค่ะ จะเป็นเมนูที่เขาชอบ
ครับ
add topping แบบฮิตๆกันนะคะพี่
แนะนำเป็นอะไรดีครับ
ส่วนตัวเหรอถ้าเป็นหนูหนูเอาชาเขียวมากกว่า
เป็นชาเขียวเนาะชาเขียวแล้วก็มีท็อปปิ้งอะไรบ้างที่แนะนำ
ได้ มีท็อปปิ้งมีเกล็ดช็อกโกแลตมีเจลลี่กาแฟแล้วก็จะมีซอสราดตัววิปครีมด้านบนนะคะจะเป็นซอสช็อกโกแลตกับซอสคาราเมลค่ะแล้วท็อปปิ้งก็จะโรยเกล็ดช็อกโกแลตกับผงชาเขียวได้ให้ด้านบนอีก
ครับ
ได้ลองดูไหมคะ
ได้ก็แล้วรวมราคาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ
ได้เลย ถ้าเอาราคานี้จะได้ถึงไซส์ใหญ่เลยลองไซส์ใหญ่เลยไหมคะเดี๋ยวลองคิดให้ดูก่อนสักครู่นะคะ
ได้ครับ ครับ
ถ้าราคาไซส์ใหญ่จะอยู่ที่280ค่ะสนใจรับไหมคะ
ได้
ได้ค่ะชื่อพี่อะไรคะ
ใช้การ์ดได้เนาะเมื่อกี้พี่ให้ไปแล้วใช่ไหม
ใช้ ใช่ใช่ใช้การ์ดได้ค่ะชื่อคุณพี่อะไรคะ
โอเค เรียกชื่อแก้วครับชื่อแก้ว
คุณแก้วนะคะความหวานเอาปกติเลยไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
ได้เลยค่ะ ขนมทานเพิ่มเติมได้ไหมคะวันนี้
โอเค เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสั่งเพิ่มอีกทีหนึ่งครับ
ได้เลย ได้เลยค่ะงั้นออยขออนุญาตคิดตัวการ์ดตัวนี้ไปเลยนะคะ
ครับผม
อ่าขอบคุณนะคะ
โอเคได้ขอบคุณครับ
เอานะ
สั่งมา
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โอเคตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเมนู ที่แพงที่สุดในหมวดชาเขียวเนาะ ก็จะเป็นราคารวมนะครับ280 บาทนะครับ โอเคก็เดี๋ยวตอนนี้รอเครื่องดื่มอยู่กำลังทำอยู่นะตอนนี้ น่าจะ ใกล้ได้อันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะครับ โหดูอลังการมากเลย ก็ไม่อยากจะถ่ายบรรยากาศในร้านมากนะครับเกรงใจลูกค้าท่านอื่นๆเนาะแต่ก็จะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีห้องประชุมอยู่ด้านในด้วยนะครับ โอเค จริงๆวันนี้เราน่า
ชาเขียวปั่นสูตรพิเศษคุณแก้วค่ะ
ครับ น้องถ้าเกิดว่าจะใช้ห้องประชุมเนี่ยต้องมียังไงบ้าง
ใช้ห้องประชุมก็คือต้องจองเข้ามาค่ะพี่ก็คือขั้นต่ำ4 คน
4 คนใช่ไหม
ใช่สามารถจองใน LINE Official ได้ค่ะของ Starbucks Thailand
แล้วมีราคาขั้นต่ำด้วยไหมครับ
ขั้นต่ำก็คือถ้า4 คนนะคะก็คือตกคนละ250 บาท
ขึ้นไปเนาะก็ใช้บริการห้องประชุมได้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็คือซื้อเครื่องดื่มกับขนมอะไรเงี้ยค่ะใช่
ได้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอเค ตอนนี้นี่คือเครื่องดื่มของเรานะครับ โอเคประมาณนี้จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวให้น้องเขาเอาที่ครอบออกก่อนดีกว่า จะได้เห็นกันชัดๆน้องครับนิดนึงนะถ้าเกิดว่าจะเอาไม่ครอบได้ไหมอ่ะไม่ครอบได้ปะ
ได้อะไรนะคะไม่ครอบใช่ไหมได้ค่ะ
เอา ไม่ครอบใช่ใช่ โอเคได้ขอบคุณครับ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยเดี๋ยวผม ยกไปยังไงดีโอ้ไม่มีมือเลยเนี่ยไปพร้อมกับเครื่องดื่มเนาะ ร้านบรรยากาศก็จะแบบว่าอบอุ่นสบายๆนะมืดๆหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ถึงโต๊ะของเราแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว มารีวิว ตัวเครื่องดื่มก่อนอ่ะมีเป็นชาเขียว นะครับชาเขียวแล้วก็มี จาวาชิป ดูราคาอันนี้เป็นการเพิ่มท็อปปิ้งนะก็จะเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะมี ตัวชาเขียวเนี่ย ราคา200 บาทแล้วก็ ตัวจาวาชิป25 บาท coffee jelly 25 บาท มี coffee jelly ด้วยแล้วก็มีคาราเมล อะไรสักอย่าง15 บาทแล้วก็ โมชา15 บาทนะครับโอเค ก็รวมเป็น280เนาะ นี่ พูนๆเลย เอาไงดีชิมเลย ชิมเลยชิมเลย อ่ะเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ตัวเมนูที่แพงที่สุด ของร้าน Starbucks ในหมวดชาเขียวเนาะ รสชาติเหมือนชาเขียวเลย ก็จะมีท็อปปิ้ง หลากหลายเมื่อกี้นี้นะครับ มีทั้งท็อปปิ้งที่เป็นกาแฟ ท็อปปิ้งที่เป็นอะไรนะคาราเมลอะไรพวกนี้นะ มันเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้มันอธิบายรสชาติไม่ถูกเลยอบอวลอยู่ในปาก มีเจลลี่ด้วย เจลลี่อะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี้ย เจลลี่กาแฟ แล้วก็เป็นเมนูปั่นมาด้วยเนาะ ก็น่าจะมีราคาปั่นเข้าไปด้วยนะครับ คือจะมองว่า มันแพงไหมเหรอ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ผมว่า ถ้าเกิดว่าเรามาใช้ประโยชน์จากสถานที่อะไรเงี้ยเนาะ ก็ถือว่าไม่แพงนะผมว่า ได้เครื่องดื่มแล้วก็ได้ นั่งในที่ที่บรรยากาศดีๆนะครับ คือตอนนี้Starbucks ก็บอกว่า มีนโยบายใหม่ๆเนาะเรื่องของ การที่ คนเข้ามานั่งฟรีโดยที่ไม่สั่งเครื่องดื่มไม่ได้แล้วอะไรต่างๆเนี่ย ก็ ไม่กระทบนะ คนแน่นนะครับที่นั่งเนี่ยบอกว่า แน่นแน่นเลยแหละหาที่นั่งไม่ได้ง่ายๆนะครับโอเค เดี๋ยวจะมาคุยกันต่อ ในเรื่องของประเด็น การสัมภาษณ์งานละ นะครับยังไม่เข้าเรื่องการสัมภาษณ์งานเลย เวลาผ่านไป19นาทีแล้วนะครับ ก็ <coughs> อยากจะแนะนำแล้วอย่างนี้แล้วกันครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ บรรลุเนาะ บรรลุเป้าหมายนะครับของการที่จะ คือเป้าหมายเนี่ยก็คือว่า อยากจะได้งานใช่ไหม ได้งานที่เงินเดือนดีๆนะครับ ได้งานที่ คือโกของวันนี้ก็คือว่า ได้งาน ในระดับเงินเดือนที่ ต้องการนะครับก็คือ ที่อยากได้ที่ 100,000 บาทนะครับ การที่ได้ถูกคัดเลือก นะครับมาสัมภาษณ์โดยที่ผู้บริหารเนี่ยเดินทางมาสัมภาษณ์ถึงที่เลยเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ไปแล้วระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับ การที่จะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ก็คือ เริ่มแรกเลยเนี่ย คุณอาจจะต้อง นำเสนอคือผมไปสมัครงานไป ทางออนไลน์นะครับทางออนไลน์ ก็เป็นพวกเว็บสมัครงานต่างๆเนาะ เว็บสมัครงานในเมืองไทยก็จะมีประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ 6-7 เว็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ การนำเสนอโปรไฟล์ของตัวเองเนี่ยหนึ่งก็คือว่าควรจะนำเสนอ ในมุมผมนะก็คือว่า นำเสนอให้สั้นกระชับแล้วก็ ตัวเองเนี่ยดูมีเครดิตมากที่สุด นะครับ อาจจะมีข้อความแนะนำตัวที่เป็นข้อความแบบ สั้นๆเลยอะ ตรงประเด็นไปเลยอะแบบ นะครับ ว่าเราทำอะไร ให้เขาได้แบบ Impact เลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกเนาะ หลังจากนั้นเนี่ย ตอนที่การมีการสัมภาษณ์งานเบื้องต้นนะครับ ทางโทรศัพท์เนี่ยก็โดยปกติแล้วเนี่ยฝ่ายบุคคลจะเป็นคนติดต่อเข้ามาเนาะก็อยากจะแนะนำให้ คือฝ่ายบุคคลเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีในมุมมองในมุมที่ว่า มุมของไม่ได้บูลลี่นะก็คืออาจจะไม่ได้มองภาพกว้างไม่ได้มองในมุมของผู้ประกอบการอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจจะทำยังไงก็ได้แหละที่จะทำให้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับผู้บริหารหรือผู้ที่มีหน้าตัดสินใจอะไรเงี้ย นะครับก็ตามน้ำไปเรื่อยๆนะครับฝ่ายบุคคลว่ายังไงก็ว่าตามนั้นไปอะไรเงี้ยนะครับ โอเคตอนนี้พอมาถึง ในส่วนที่เป็น ก็ตอนที่ได้สัมภาษณ์กับผู้บริหารเบื้องต้นทางโทรศัพท์เนี่ย ก็ นำเสนอขยี้ไปในส่วนที่เราจะสร้างImpact สร้างรายได้ จะทำหรือว่า จะทำยังไงให้ มีที่มานะครับเป็นของรายได้ให้ได้อะ ไม่รู้ว่าผมพูดเข้าใจป่ะนะให้เห็นภาพยังไงดี สมมติว่าคุณทำในส่วนของงานผลิตอ่ะ มันไม่ได้เป็น งานที่สร้างกำไรสร้างยอดขายบริษัท โดยตรงถูกไหมแต่ว่าเราสามารถที่จะ return ตีกลับมาเนี่ยเป็นเรื่องของยอดขายอย่างไรได้บ้างเช่นการลดต้นทุน เนี่ย ยิ่งกว่าได้กำไรอีกถูกไหม ลดต้นทุนได้1บาท ง่ายกว่าการไปหากำไร1บาทอีกถูกไหมครับหากำไร1บาทเนี่ยขายของให้ได้1บาทนี่โคตรยากเลยนะ แต่ลด ต้นทุน ลด1บาทเนี่ย ง่ายกว่าแล้วก็ Impact เท่ากัน นะครับ โอเควันนี้ ผม เตรียมตัวมาสัมภาษณ์ยังไงอ่ะ ถ้าถึงวันนัดสัมภาษณ์เนี่ยนะครับอันนี้ผมจะพูดถึง ตัว เอาแบบว่าเป็น คีย์หลักเลยอ่ะนะครับเป็นคอเลยเนาะก็คือ วันนัดสัมภาษณ์เนี่ยพยายาม สวมบท นะครับว่า เราเนี่ย ถ้าเราเป็นเจ้าของ ธุรกิจนั้นๆเนี่ย นะครับ เราจะ ทำอย่างไร อันนี้ฟังผมให้ดีๆเลยนะอันนี้ เป็นข้อความไฮไลท์เลย นะครับ ถ้าเราเนี่ย รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของกิจการนั้นๆแล้วเนี่ย การคุยการสนทนากับเจ้าของบริษัทเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันก็จะไปในทิศทางเดียวกันมี direction เดียวกัน นะครับมี เวลาสมมติเวลาคุณคุยกับคนที่มีอะไรที่มองคล้ายๆกันอ่ะ คุยมันคุยง่าย นะครับ คุยแล้วก็เหมือนกับคุยถูกคอ นะครับแล้วก็ไอเดียต่างๆเนี่ยมันก็จะมา ถูกทิศถูกทาง นะครับเพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเราจะทำอย่างไรอะไรเงี้ย นะครับโอเคจริงๆวันนี้ผมก็เตรียมตัวมา แบบนั้นนั่นแหละนะครับ การ มองสมมุติว่าถ้าเราจะทำธุรกิจเนี่ยเราจะเริ่มต้นยังไงอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่การที่เรามอง ภาพรวมมองเศรษฐกิจแบบมหภาพเลยว่าตอนนี้เศรษฐกิจ เป็นยังไงนะครับ มันมี ภาพรวมคนจับจ่ายไหมอะไรเงี้ย ธุรกิจตัวไหนที่มันกำลังขึ้นธุรกิจตัวไหนกำลังแย่กำลังถูก disrupt อะไรแบบนี้นะครับ ไล่ลงมาถึงตัว Product ที่เป็นของคนที่เขาสัมภาษณ์เราเนี่ย บริษัทที่เราจะเข้าไปทำงานนะครับว่ามันอยู่ในเทรนด์ไหม Product ตัวนี้เนี่ยหรือถ้ามันไม่อยู่ในเทรนด์เนี่ยเราจะไปเกาะเทรนด์ยังไง เราจะปรับตัวยังไง นะครับบริษัทใหญ่ๆที่เมื่อวานผมก็เพิ่งดูคลิปของพี่ต่อนะครับ ก็อย่างสีฟ้าเนี่ยที่เขาเป็นร้านอาหารที่ มี ประวัติยาวนานเนาะ ร่วม100 ปีเกือบ100 ปีนะครับทุกวันนี้เขาก็ยังต้องปรับตัว disrupt ตัวเอง ก่อนที่จะถูกคนอื่น disrupt นะครับ ก็จะปรับกับเราได้อย่างไรนะครับเราต้องมาหาตัวตน นะครับ position ของ product ของเรานะครับว่า เราจะอยู่ตรงจุดไหน ตลาดเนี่ยมันจะอยู่ได้ไหมตลาดเนี่ยมัน เรามีลูกค้าพอไหมนะครับ ก็มาปรับ ตรงนั้น เราวาง position ให้ได้ niche ให้ที่สุด คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า niche market ใช่ไหม ก็คือ ทำให้ product ของเราเนี่ยมัน niche มา niche ที่สุดอ่ะ ก็คือ scope ลงไปมากที่สุดผมยกตัวอย่างเช่น นมเจ้าหนึ่งอ่ะขายนมใช่ไหม ขายนม นอกจากขายนมแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ขายนม ทั่วๆไปไง มันไม่งั้นไม่มีตัวตนไงขายนมสำหรับคุณแม่อย่างเงี้ย นมสำหรับคุณแม่ คุณแม่แบบไหนล่ะคุณแม่หลังคลอด มันไม่จบแค่นั้นนะ คุณแม่หลังคลอดที่ ผ่าคลอดอีกอันนี้ผมพูดถึงเลยยกตัวอย่างอย่างไฮคิวเนี่ยแหละแบรนด์นมเนี่ยตัวเนี้ย คือเขา scope ลงมาให้แบบ niche ที่สุดอะ แล้ว Product ตัวนี้ก็จะมีตัวตนเวลาคุณแม่หลังคลอดที่ผ่าคลอดเนี่ยเขาจะนึกถึงสินค้าตัวไหนล่ะถ้าไม่ใช่ไฮคิว นมตัวนี้อะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ทำให้ niche ที่สุดแล้วก็ ความ niche ตรงนี้มาปรับกับ Product ของเราให้มันสามารถที่จะเสิร์ฟสามารถที่จะขายกับคนกลุ่มที่ niche ที่สุดตรงนี้ได้ยังไง นะครับ โอเคก็แปลว่าทั้งหลายทั้งมวลตอนนี้เวลามันก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะเอาเป็นว่าคีย์หลักเลยแล้วกันเนาะก็คือว่าอยากจะให้ คิด สวมหมวกแล้วกันสวมหมวกนะครับสวมหมวกว่าเราอะถ้าเราเป็น เจ้าของบริษัทนี้เป็นหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยเราจะทำอย่างไร นะครับผมคิดว่า โอกาส ที่เราจะได้งานเนี่ย ก็เกินครึ่งไปแล้ว นะครับ โอเค แล้วก็ เรื่องของความสุภาพเนาะยังไงก็ สุภาพที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับโอเควันนี้คิดว่าคลิปวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนดูเนาะถ้าเกิดว่าใครที่ดู มาจนถึงตอนนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกๆคนมากนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ กับคนที่กำลังต้องการนะครับที่จะหางานหรือว่าคนที่อยากจะเปลี่ยนงาน นะครับ ก็ ขอบคุณคนดูทุกคน นะครับขอบคุณมากๆก็ยังไงวันนี้ก็ จบไปด้วย กาแฟ ชาเขียว Starbucks นะครับที่ แพงที่สุด ในปี 2025 นี้นะครับผมโอเค เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแก้ววอล์กเกอร์นะครับ ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคน